สวัสดีครับ เรามาดูผลประกบคู่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2021 แล้วก็ 2022 รอบ 8 ทีมสุดท้าย และก็รอบรองชนะเลิศกันหน่อยดีกว่า มาเริ่มกันที่รอบ 8 ทีมก่อนเลยนะฮะ ก็จะมีเชลซีเจอกับเรอัลมาดริด แมนซิตี้เจอแอตเลติโกมาดริด บีริวจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เบนฟิก้าพบกับลิเวอร์พูลนะฮะ โดยที่ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศเนี่ยจะเตะเลกแรกในคืนวันที่ 5 แล้วก็ 6 เมษายนนะครับ แล้วก็เลกที่ 2 ในคืนวันที่ 12 แล้วก็ 13 เมษายน และในรอบรองชนะเลิศก็ออกมาแล้วเช่นกันนะครับผมผู้ชนะระหว่างแมนซิตี้กับแอตเลติโกมาดริดจะไปเจอกับเชลซีและก็เรอัลมาดริดส่วนผู้ชนะระหว่างเบนฟิก้ากับลิเวอร์พูลจะไปเจอผู้ชนะระหว่างบีริวและก็บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะฮะซึ่งในรอบรองชนะเลิศเนี่ยเลกแรกจะเตะในคืนวันที่ 26 แล้วก็ 27 เมษายน ส่วนเลกที่ 2 จะเตะในคืนวันที่ 3 และก็ 4 พฤษภาคมนะฮะ